จากแถวโกลาบ้าเรา กระโดดข้ามกลับมาที่ จูฮูบีชอีกครั้งนะคะ เพราะว่ายังกินไม่เสร็จ ของกินที่นี่ยังเยอะมากนะคะ ยังไม่ได้พาไป food court เลย วันนี้เดี๋ยวพาไปค่ะ พาไปกินริมหาด หลายรายการแล้ว มาวันไหนคนก็เยอะอยู่ดี ไม่มีสักวันเลยที่คนไม่เยอะ สำหรับหาดนี้นะคะ มีคนถามว่านอกจากหาดจูฮูแล้วยังมี หาดที่ไหนอีกไหม มีค่ะ เดี๋ยวจบจากจูฮูเซตแล้วนะคะ จะพาไปหาดอื่น ส่วนใหญ่ร้านก็จะเป็นของกินนะนะคะ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว มาเที่ยวก็มากินเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นฟู้ดคอร์ทของหาดนี้ ที่นั่งก็ตามอัธยาศัยนะคะ จะนั่งด้านล่างด้านบน แต่ว่าเราจะพาขึ้นไปดูด้านบนก่อน ทุกบล็อกทุกล็อกนะคะ ก็จะเป็นร้านขายอาหารติดๆกันเลย แล้วก็เป็นอาหาร เรียกว่าชนิดเดียวกันด้วยซ้ำ อย่างร้านขายกอลกาป้าหรือปานิปุรีเนี่ยก็จะมีติดๆๆกันเลย ร้านขายน้ำ ขายไอศครีม ขายสมูทตี้ น้ำปั่น ติ๊กกี้ สาธยายไม่หมด เยอะมาก มีหลายรายการนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นที่นั่งด้านบน เขาก็จัดเป็นโต๊ะตัวเล็กๆ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นะคะ พ่อค้าก็เรียกลูกค้าดีมาก พ่อกำลังคิดอยู่ว่าจะกินอะไรดี มาลงที่ร้านนี้นะคะ ขายซามโมซาชาร์ต อาลูติกกี้ชาร์ต แน่นอนพ่อชอบอาลูติกกี้ที่เป็นก้อนๆกลมๆนะคะ ที่เขากำลังทำอยู่ คืออาลูติกกี้ชาร์ต มันฝรั่งก้อนนะคะ ทอดแล้วก็ ใส่แกงถั่ว แล้วก็ใส่เครื่องเทศอีกทีหนึ่ง รสชาติก็จะเป็นเค็ม เปรี้ยว เผ็ด ความจริงมีหวานด้วย แต่ว่าพ่อไม่ชอบหวาน ก็เลยไม่ใส่นะคะ ปานิปุรีก็มีขายค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ชิม พ่อค้าก็ เรียกดีมากเลย คนเหมือนคิดหนัก จะอร่อยไหมวะ เดี๋ยวถามอีก ทำไมแม่หญิงไม่ขึ้นมาด้วย อยู่ข้างล่างค่ะ กับน้องแซม น้องแซมวิ่งเล่นอยู่ตรงหาดทรายนะคะแม่หญิงดูน้องก็นั่งอยู่ข้างล่างกัน เพราะว่ามันมีส่วนข้างล่างด้วย อันนี้ข้างบนให้สองคนพ่อลูกเขามา เราสามารถที่จะสั่งอาหารจากด้านบนเนี่ยนะคะ ให้เขาลงไปเสิร์ฟข้างล่างได้ ข้างล่างก็จะมี เป็นอีก เป็นร้านเดียวกันเนี่ยค่ะ แต่ว่าเขาจะมีเด็กคอยดูอยู่ว่าใครมานั่งตรงเสื่อที่เขาปูไว้นะคะ เขาก็จะเอาเมนูมาให้ เราจะสั่งอะไรทานก็ได้ตามเมนูนะคะ แต่เขาวิ่งขึ้นมาสั่งข้างบนให้ปั๊บ เดี๋ยวเอาลงไปเสิร์ฟเก็บเงินเสร็จสรรพ ราคาอาหารก็ถ้าเทียบกับร้านทั่วไปข้างนอกก็พูดถึงร้านสตรีทฟู้ดนะคะ ก็จะแพงกว่านิดนึง เพราะว่าร้านตรงส่วนนี้เขาก็คงมีค่าที่
อร่อยทุกที
แพงอยู่ แล้วก็หน้าหาดเลยด้วย อร่อยอีกแล้วพ่อ
กินกินอะไร
นี่ค่ะ แม่หญิงนั่งด้านล่างนะคะ สั่งเป็นปานีชิลลี่มากิน น้องแซมเป็นเปา แต่ไม่บาจี บอกว่าไม่อยากกินเครื่องเทศ หน้าตาแบบนี้คืออร่อยใช่ไหม อันนี้คือฟาลูด้าค่ะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มนมใส่เม็ดแมงลัก และไอ้ที่เป็นก้อนๆสีขาวๆข้างบนนะคะ ก็เป็นไอศครีมค่ะ เป็นกูฟี่ตัดเป็นก้อนๆนะคะ ใส่ไปข้างบน กินแล้วก็เหมือนลอดช่อง นี้ไอซ์โกลาของน้องซิมรันนะคะ เอาเป็นรสโคลาสีดำ กินไปหกไป สำหรับที่นั่งตรงนี้นะคะ เราจะกินพอหอมปากหอมคอเท่านั้น เป็นลักษณะอาหารกินเล่นนะคะ แล้วจะพาไปดูว่ามีกิจกรรมอะไรบนหาดนี้อีก พบกันคลิปหน้าค่ะ